วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานี เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ระดับชาติ ครั้งที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยได้ส่งนักเรียนในโครงการเข้าร่วมแข่งขันทักษะทั้งหมด 10 รายการ ได้แก่ 1. ทักษะงานประกอบอาหาร 2. ทักษะพื้นฐานงานช่างไฟฟ้า 3. ทักษะพื้นฐานงานเขียนแบบ 4. ทักษะพื้นฐานงานช่างยนต์ 5. ทักษะงานไม้ 6. ทักษะพื้นฐานงานตีเหล็ก 7. ทักษะพื้นฐานงานเชื่อม 8. ทักษะงานปูน 9. ทักษะงานตะไบ 10. ทักษะงานสอน 14 ขั้นตอน จากการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ผลปรากฏว่า วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จำนวน 2 รายการ ได้แก่ ทักษะงานไม้ และทักษะช่างเชื่อม ในการแข่งขันครั้งนี้ บ้านสร้างอาชีพ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานี ได้ตั้งบูธบังอาชีวะ เพื่อจัดจำหน่ายโรตีชาชักภายในงาน โดยได้รับเกียรติจากนายวิทวัฒน์ ปัญจมวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และดร.บัณฑิต ออกแนน ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา พร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมและให้กำลังใจนักเรียนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ อีกทั้งได้จัดเตรียมชุดการแสดงปันจักสีลัต ปาตานี ซึ่งนำแสดงโดยนักเรียนในโครงการเพื่อแสดงในพิธีปิดอีกด้วย